สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับในช่วงแรกนะคะก็จะเป็นการประถมนิเทศชุดวิชา หนึ่งสามสามหนึ่งสอง การวิเคราะห์สารสนเทศค่ะ สำหรับชุดวิชานี้ก็เป็นชุดวิชาเฉพาะของแขนงวิชาสารสนเทศศาสตร์สาขาวิชาศิลปศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นวิชาที่ ถูกเลือกมาให้เรียนในระบบ ออนไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเราจะเรียนในวิชานี้นักศึกษาควรจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง ก่อนแรกก่อนอื่นเลยนะคะก็จะขออธิบายเรื่องของชุดวิชานิดนึงนะคะสำหรับชุดวิชานี้ก็เป็นชุดวิชาที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับแนวคิดหลักการแล้วก็กระบวนการวิเคราะห์สารสนเทศ ระบบการจัดหมวดหมู่การทำรายการ มาตรฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สารสนเทศนะคะแล้วก็พวก Metadata การทำดัชนีการควบคุมคำศัพท์หัวเรื่อง Thesaurus การจัดทำสาระสังเขปและสุดท้ายคือบทบาทของเทคโนโลยีในการวิเคราะห์สารสนเทศซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกจัดทำให้เป็นเป็นคลิปนะคะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำการเรียนให้กับนักศึกษาเป็นรายการรายการไปนะคะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ นักศึกษาของเรานะคะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดหลักการแล้วก็กระบวนการวิเคราะห์สารสนเทศนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่และการทำรายการสารสนเทศและสุดท้ายคือก็จะให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ <coughs> บทบาทของเทคโนโลยีในการวิเคราะห์สารสนเทศนะคะทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่าเวลาที่เราเรียนชุดวิชานี้นะคะ ในเรื่องของแผนการเรียนการสอน อย่างที่เรียนให้นักศึกษาทราบในตอนต้นนะคะว่าชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาในหมวดวิชาเฉพาะของแขนงวิชาสารสนเทศแล้วก็มีเนื้อหาค่อนข้างจะยากพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นวิชาที่ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่ระบบ เขาเรียกอะไร e-learning หรือการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของชุดวิชานี้นะคะแผนการเรียนการสอนของเราจะแบ่งออกเป็นสองแผนด้วยกันขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาเลือกแบบไหนนะคะแบบแรก ก็คือแบบกหนึ่ง นะคะแบบกหนึ่งแบบที่สองคือแบบกสอง และแบบที่สามคือแบบกสามแต่ถ้าสำหรับชุดวิชานี้เรามีแค่สองแบบเท่านั้นนะคะคือกหนึ่งและกสองยังไปไม่ถึงแบบกสาม มาดูแบบกหนึ่งก่อนนะคะกหนึ่งก็คือ สำหรับผู้ที่เลือก เรียนแบบกหนึ่งนะคะ ก็เหมาะสำหรับนักศึกษาที่ไม่ค่อยจะชอบเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้จะใช้สื่อสิ่งพิมพ์เป็นหลักนะคะ นักศึกษาก็คนที่เลือกเรียนกหนึ่งนักศึกษาก็จะได้รับเอกสารการสอนชุดวิชาที่เป็นในรูปของสิ่งพิมพ์เป็นเล่มเลยนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็อาจจะต้องเอ่อชมวิดีทัศน์หรือฟังคลิปเสียงประกอบนะคะ แล้วก็มีแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนหลังเรียนให้นักศึกษาทำด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะมาในรูป ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการสอนหรือแบบประเมินผลนี่ก็จะเป็นมาในรูปของกระดาษนะคะ เป็นสิ่งพิมพ์ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้านักศึกษาเลือกแบบกหนึ่งนะคะสำหรับวิชานี้เรามีกิจกรรมประจำชุดวิชาให้นักศึกษาทำด้วย ซึ่งมีคะแนนเก็บ ยี่สิบ คะแนนนะคะ แต่อันนี้กิจกรรมประจำชุดวิชาที่ว่านี้ เราไม่บังคับนะคะ นักศึกษาจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้านักศึกษาเลือกที่จะทำนะคะ เวลาประมวลผลมหาวิทยาลัยก็จะประมวลอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเอาคะแนนสอบที่สนามสอบมาผนวกกับ กิจกรรมประจำชุด ยี่สิบ คะแนนตรงนี้ แต่ถ้านักศึกษาไม่ไม่ประสงค์ที่จะทำ คืออย่างที่บอกว่าเราเราไม่ได้บังคับนะคะ ถ้านักศึกษาเลือกไม่ทำก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ผิดนะ ทีนี้ถ้าถ้าเราเลือกไม่ทำ เวลาประมวลผลมหาวิทยาลัยก็ประมวลจากคะแนนสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของการสอบนะคะ การสอบที่ว่านี่ก็คือมีให้เลือกสองแบบด้วยกัน คือ <coughs> แบบแรกก็เป็นแบบอสอบออนไลน์นะคะ หรือถ้าไม่สะดวก ไม่รู้สึกว่า <coughs> ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีสักเท่าไหร่นักศึกษาอาจจะใช้ไปเรียกไปสอบที่สนามสอบได้ตามปกตินะคะ สำหรับการสอบของแบบกหนึ่งเราคิดคะแนนสอบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่ก็ ถ้าภาพรวมง่ายๆก็แบ่งเป็นสองส่วนอีกนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ทำ กิจกรรมประจำชุดวิชาด้วย ก็จะเอา ยี่สิบ คะแนนตรงนี้มามาเป็นคะแนนช่วยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ทำกิจกรรมประจำชุดวิชา ก็จะเรียกว่าเป็นคะแนนสอบจากสนามสอบเต็มๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คนที่สอบผ่านก็ ก็เรียกว่า ก็ถือว่า ยินดีกับนักศึกษาด้วยนะคะ แต่ถ้าสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีสอบซ่อมรอนักศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ แบบแผนการเรียนอีกแบบหนึ่งก็คือกสองนะคะ กสอง กสองนี้จะเป็นการเรียนแบบผ่านระบบออนไลน์ล้วนๆเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ มีความคล่องตัวในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะสำหรับคนที่เลือกเรียนแบบกสองขอแนะนำนิดนึงนะคะ นักศึกษาจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ที่จะพร้อมสำหรับการเรียนพอสมควรตัวอย่างเช่น นักศึกษาต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะมีหรือจะมีโน้ตบุ๊กหรือจะมีแท็บเล็ตมี iPad มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทางด้านเทคโนโลยีเหล่านี้และที่สำคัญคือนักศึกษาจะต้องมีระบบอินเทอร์เน็ตด้วย เพราะว่าเราจะต้องเป็นการเรียนผ่านระบบออนไลน์หรือ e-learning นะคะ แล้วก็ประการที่สองก็คือเอกสารการสอนจะไม่ได้เป็นสิ่งพิมพ์นะคะ จะมาในรูปของ e-book หรือมาในรูปของสื่ออิเล็กทรอนิกส์แทนนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะอ่านสิ่งพิมพ์ประกอบนะนักศึกษาสามารถตรงนี้พูดง่ายๆคือนักศึกษาต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ นักศึกษาต้องไปซื้อในรูปของสิ่งพิมพ์มาเพิ่มเติมตรงนี้เองนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบประเมินตนเองก่อนเรียนหลังเรียนก็จะมาในรูปของออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแบบกสองนะคะ ก็คือเราจะมีแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ให้ อันนี้ถือว่าเป็นสื่อเสริมนะคะ สื่อหลักจะอยู่ที่อีบุ๊กของเอกสารการสอน และส่วนแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ก็จะเป็นพวกมีวิดีโอนะคะ มีคลิปเสียง มี YouTube หรือมีพอดแคสต์ หรือมีสื่ออื่นๆ <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของหน่วยการสอนนั้นๆนะคะ ก็จะมาเป็นสื่อเสริมประกอบแต่ละหน่วยให้นักศึกษาได้ได้เรียนรู้เพิ่มเติม และที่สำคัญคือที่ทำชัดเจนตรงนี้ก็คือเรื่องของกิจกรรมนัดหมาย ตรงนี้เราจะมีสอนเสริมออนไลน์เก็บคะแนนค่ะ ซึ่งต่างจากกหนึ่งนะคะกหนึ่งไม่มีสอนเสริม อันนี้มีสอนเสริมแต่เป็นสอนเสริมในระบบออนไลน์เก็บคะแนนสองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งละสองวัน ตรงนี้มีคะแนนให้ทั้งสิ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะคะสำหรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นคะแนนที่ว่าช่วยนักศึกษาเยอะมากเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการสอบนะคะ การสอบก็มีให้เลือกสองแบบเช่นเดียวกันนะคะ จะสอบออนไลน์ หรือจะสอบที่สนามสอบก็ได้ คะแนนสอบตรงนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นักศึกษาจะสังเกตเห็นว่าตรงที่เป็นกิจกรรมนัดหมายที่ว่าเป็นสอนเสริมออนไลน์ตรงนี้เรามีคะแนนเก็บให้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีมีข้อแนะนำนะคะ แล้วก็อยากให้นักศึกษาได้ปฏิบัติตามด้วยก็คือว่าทุกครั้งที่เป็นการสอนเสริม ซึ่งมีการนัดหมายล่วงหน้า อยากจะให้นักศึกษาทำตัวให้ว่างนะ เอ่อ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำการเก็บคะแนนเนี่ย แต่ละครั้ง หนึ่งครั้งก็ ยี่สิบ คะแนน สองครั้งก็ สี่สิบ คะแนน ถ้านักศึกษาหายไปสักหนึ่งครั้งนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ หายไปหนึ่งครั้งก็ไม่ผิด แต่คะแนนนักศึกษาก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ได้รับทราบเรื่องเกี่ยวกับนัดหมายของการสอนเสริมออนไลน์แล้ว ขอให้นักศึกษาลงสมุดโน้ตของนักศึกษาหรือลงนัดหมายไว้เลยว่าวันนี้เรามีการเรียนการสอนออนไลน์นะ เราจะไปเขาเรียกว่าไปปฏิบัติภารกิจอื่นนั่นก็ไม่ควรนะคะ โดยปกติการสอนออนไลน์ก็จะใช้เวลาประมาณตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ในตอนเช้าจนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะคะ ก็เรียกว่าในขณะที่สอนเนี่ยอาจารย์ผู้สอนก็จะ มีทั้งบรรยายพิเศษนะคะให้นักศึกษาฟังก่อน แล้วก็มีกิจกรรมให้นักศึกษาทำซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมเดี่ยว หรือกิจกรรมกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีการ พูดคุยซักถามแสดงความคิดเห็นร่วมกัน และสุดท้ายของในแต่ละครั้งจะมีการทดสอบนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเก็บเก็บคะแนนเป็นครั้งๆไปนะคะ แล้วพอ อีกสักประมาณเดือนถัดไปสมมตินะคะก็จะเป็นการสอนเสริมครั้งที่สองนะ นักศึกษาก็อย่าลืมนะคะยังเหลืออีก ยี่สิบ คะแนน นักศึกษาก็ต้องมาเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาก็ต้องมามาเรียนสอนเสริมตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตก็คือว่าอยากให้มาครบทั้งสองครั้ง เพราะว่าตรงนี้ถือว่าคะแนนช่วยค่อนข้างสูงมากนะคะ เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างยาก นะแล้วก็การเรียนโดยมีอาจารย์ผู้สอนมาสอนให้เนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่นักศึกษาสามารถพูดคุยซักถามกับอาจารย์ได้เลย ถ้านักศึกษามีข้อสงสัยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะนะคะก็คือไปสอบที่สนามสอบ หรือจะเลือกสอบแบบออนไลน์ก็ได้อันนี้แล้วแต่นักศึกษานะคะ ซึ่งที่สนามสอบก็มีคะแนนทั้งสิ้น หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบ คะแนนโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้านักศึกษาเข้าสอนเสริมเรียนสอนเสริมออนไลน์ครบทั้งสองครั้งอ๋อเรียกว่าคะแนนก็ได้ เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านเตรียมไว้แล้วประมาณสัก สามสิบห้า คะแนนสมมุตินะคะ เพราะว่าเราตั้งใจเรียนมากเนี่ยนะ พอไปที่สนามสอบทำได้อีก ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ คะแนนเนี่ยโอ้โหยังไงนักศึกษาก็ต้องผ่านแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือแต่ทั้งนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องรับประกันนะคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักศึกษาด้วย ถ้านักศึกษามีความตั้งใจจริง มีความรับผิดชอบ แล้วก็ นัดหมายตรงตามเวลาของการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็ อ่านหนังสือ นะคะ รับรองนักศึกษาสอบผ่านแน่นอนนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการปฐมนิเทศให้นักศึกษาได้รับทราบเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์ของชุดวิชานี้ แล้วก็ ถ้านักศึกษามีข้อสงสัยอะไรนะคะ นักศึกษาก็สามารถติดต่อมาที่แขนงวิชาสารสนเทศได้เลยนะคะ ของสาขาวิชาศิลปศาสตร์หรือจะส่งอีเมลมาก็ได้นะคะ คณาจารย์ก็พร้อมตอบคำถามของนักศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ในนามของประธานชุดวิชาก็ขออำนวยพรให้นักศึกษา สอบผ่านชุดวิชานี้นะคะ ไม่มีอะไรติดขัด ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค แล้วก็สำเร็จการศึกษาในเร็ววันค่ะ ขอบคุณค่ะ